ไปตลาดโอ้ปอย
สวัสดีครับ วันนี้ยูไอมาเที่ยวที่ไหนครับ
ตลาดโอ้ปอย
วันนี้มาทำอะไร มา
มาตลาด
กางเต็นท์ที่ไหน
ที่ลาดลี
มากางเต็นท์ที่ราชบุรีนะครับ สวนผึ้งราชบุรี
ริมธาราหลัก
มาแวะที่ไหนก่อนครับวันนี้ มาแวะที่
โอตลาดโอ้ปอยโอ้ปอยโอ้ปอย
ตลาดโอปอย รออะไร
โอ้ปอย
คนเยอะมาก รอซาเล้งอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเรานั่งซาเล้งไปกัน แต่ซาเล้ง นั่งซาเล้งมาแล้ว <laughs> ไม่มี นะครับซาเล้งมาแล้วครับ ซาเล้งมารับแล้ว
ไม่ใช่
ขึ้นเลยใช่ไหม
มีซาเล้ง
มีรถไหมอ่ะ ขึ้นซาเล้งกัน
ให้ตากับยายขึ้นก่อนเราก็ตัวเล็กๆอยู่
ขยับเข้าไปจะมีขยับเข้าไปก็ได้ เลย เอาขึ้นไปเธอพอ นั่งได้อยู่ไปแล้วครับ จะมี
แล้วจ้า
<laughs> นั่งซาเล้งไปตลาดโอ๊ะป่อยกัน
ทำไมมันทิ้งน้ำหนักมาด้านหลังอย่างเดียวเลย
มีคนเดินด้วยนะ ถึงแล้วครับตลาดโอ๊ะป่อย คนเยอะมาก <laughs> ใช่ เยอะมาก พระเจ้า โห คนเยอะ สุดๆ คนเยอะจริงๆ นี่คนเยอะมากจริงไหม ไง วันนี้ คนเยอะมาก <laughs> นะครับอ้วน อ้วนร้อนละ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงที่ไหนแล้วครับ
ธาราหลังเขา
ทางเข้าเป็นไงครับ
ทางเข้า
โหดไหม
ทางเข้า ทางเข้าเหมือนไม่มีคนอยู่
<laughs> ใช่เหรอ มีก็มีอยู่ โอ้โหนี่ครับบริเวณรอบๆตอนนี้ยูไอมาถึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกลาง
ฝนตกอยู่
ดูที่กางเต็นท์ โอเคครับ ยายเป็นไงพร้อมเล่นน้ำยัง
พร้อมแล้ว รองเท้าเล่นน้ำมาอันใหม่
เหรอ
ใช่
โอ้ไปดูดิโอ้ร่มรื่นไหมร่มรื่นไหมต้นไม้เยอะมาก
โอ้น้ำอย่างสวยเดเมื่อกี้หนูเห็นสีฟ้า
เหรอน้ำเยอะอยู่นะ เดี๋ยวไปดูว่าจะเยอะขนาดไหน เดี๋ยวเราไปขนของลงกันดีกว่า
มีผีเสื้อด้วยมันอยู่ตรงนี้
โอเคไปกันเลย
อ่ะ เฮ้ย
ไหนเดินไปดูข้างในเดี๋ยวมีเดินไปดูข้างในเดี๋ยว นี่ครับมีชิงช้าให้เล่นด้วย
อยากได้น้ำลึกๆอ่ะ
นู่นไงตรงโน้นลึก
อยากเล่นลึกๆ
นู่นตรงโน้นอะ เดินไปดูดิ
อุ้ยมีห่วงยางด้วยพาไปทัวร์กัน <laughs> ไม่ได้หานานเนี่ย อือหือ โอ๊ย ฝนตกใส่หัว
ชิงช้าสวรรค์
ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์มันคือชิงช้าอุ้ยน้ำเยอะเหมือนกันนะน้ำเยอะอยู่ โอเค พาข้ามสะพานไปดูกันค่ะตามมา <laughs> รู้สึกหน้าตัวแปลกๆอะ เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง อุ้ยหาดสึกไทยจะดี นี่ สะพาน เดี๋ยวจะขึ้นไปกัน อุ้ยกลัว รอรับน้ำหนักจะเท่าไหร่ไม่รู้นะจะตายแหละตายแหละไม่ตายแหละ
100 น้ำหนัก
อุ้ยนี่มีชิงช้าล้างอีกไม่ใช่มันไม่ได้ล้างหรอกมันแบบแค่ผูกพันนิดนึง แต่ตอนนี้ฝนตกนะคะเราอยู่ท่ามกลางสายฝนโอเปร่าโอเปรูนะคะ เมื่อกี้มาทำอย่างเงี้ย
ไป
ถ่ายไว้กัน ว่าขอถ่ายไว้หน่อย
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะ
ไว้ถ่ายตกนะ
เดินไปหาพ่อแม่กันนะคะ ใจจ๋า
หนูรอรองเท้าอยู่
เราก็นั่งเล่นตรงนี้ได้พอดีเลยนะ
หนูรอรองเท้า อยู่เลย
ตั้งรอดีกว่า สปีดดิฟไป
แม่ คืออะไรอ่ะ
ทวัน
Okay.
ไม่ที่เป็นไม้ข้างบน มันคืออะไรอ่ะ
เห็นไหม
อย่าไปดึงนะอย่าดึง
ไม่ฉันจะ
พอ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 
ต่อไป บ๊ายบาย
เธอซูมเธอไม่ตลกอ่ะเดี๋ยวนะ น่าเกลียดอะไรเลย
ไป
มันตัวอะไรที่อย่าง ตัวที่มันลอยน้ำป่องแปมอ่ะ
ตัว
อุ้ยตบหน้าฉันทำไม
ออโต้
ตรงไหน
ออโต้ โอ้โหออโต้ก็มาเล่นกับพี่ยูไอแล้วนะครับ
ไปดูหน่อย
ปลาอยู่นี่
<laughs> ปลาอยู่ไหนอ่ะปลาอยู่ไหนอ่ะ
ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่
นี่ต่อเท้าตู้เร็ว
ไหนมีปลาไหมอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอาไปอยู่นี่
<laughs> โอ้โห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  พี่ยูไอหนาวยัง ยังไง สนุกไหม ฮะ ฮะช่วยด้วยช่วยด้วยไหนคนไหนช่วยด้วย <laughs> โอ้
เอาโต้ต้องอยู่นิ่งๆ
มาถึงก็เล่นน้ำกันเลย
ดูไว้ดูไว้
นี่ไงเด็กสองคนเนี้ย เล่นน้ำแล้วมานั่งกินอะไรครับ กินอะไร มีขนมเหรอ โอ้โหกินอะไรนะ ฮานามิ ออโต้มานั่งกินฮานามิ ไม่เล่นอีกเหรอออโต้ ดูพี่ยูไอทำอะไรในเต็นท์น่ะ ดูแอบเล่นโทรศัพท์
แม่แม่หลบแม่หลบ แม่ลง
เดี๋ยวจะเสียไม่เปลี่ยนเสื้อออโต้อยากถ่ายรูป
หันหน้ามาเลยครับ
กดไลค์กดไลค์ mini heart มือขันมัน mini heart ยิ้มยาย ทำดีๆหน่อยยาย
ดูพี่ยูไอโชว์ step ครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่ยูไอโชว์ step ชนเลย
เออชน
โอ้โห ทาซาน ชา โอ้โห
ไม้ทิ่มดาก
ยูไอ go โหยูไอ ตอนนี้เล่นคนเดียวแล้ว คนอื่นเขาหนาวหมดแล้วขึ้นแล้ว มียูไอเล่นอยู่คนเดียว โอ้โหอ้าว เห็นไหมครับหมูล้มหมูล้ม ลอยไปลอยไป โอ้โหสบายนะ โอ้โห หมูลื่นเหรอยาย โอ้โห หมูลื่นครับหมูลื่น หมูลอยน้ำแล้ว โอ้โหหมูลอยน้ำมาแล้ว <laughs> ดูหมูลอยน้ำ <laughs> มาแล้ว <laughs> ตูดโดนหิน <laughs> ตูดโดนหินไปไม่ได้ อ่ะอันนี้เต้นอะไรครับ เต้นอะไรเต้นอะไร
จะถ่ายหนู
ถ่ายแล้วนี่ไง ดูดูดูหมูมาอีกแล้ว หมูจะลอยน้ำมาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว หมูลอยน้ำมาแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โห โชว์เต้นอะไรครับโอ้โหโชว์เต้นด้วยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ถ่ายทำไม
ถ้าถ่ายเด็กเต้นไง โอ้ ขว้างหินมาทำไมเดี๋ยวก็โดนพ่อโอ้ย นี่ทำเหมือนเดี๋ยวไอ้แล้วโอ้โห อันนี้เป็นหมาลอยน้ำ
โอ๊ยเจ็บตูดด้วย
<laughs> หมาตกน้ำ
ย้อยมาได้ยังไงอ่ะ
เด็กคนนี้เป็นหมาตกน้ำ
ย้อยมาแบบย้อยมาแบบนี้อุ้ย
มาแล้ว
ย้อย
โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โห ลอย
แล้วย้อยลอยได้ยังไงอ่ะ
ฮะ ยายเขามีพุงไง ยายมี เป็นไง เป็นไงครับเล่นน้ำสนุกไหม โอ้โห เล่นน้ำทั้งวัน ตอนนี้มานั่งเล่นโทรศัพท์แล้ว เด็กคนนี้เนี่ย นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ โอ้โหลำธาร หน้าเต็นท์ บรรยากาศประมาณนี้เฮียไอ มาเล่นน้ำได้แล้วเร็ว เดี๋ยวก็กลับแล้วนะ โอ้ตื่นมาแล้ว นั่งเล่นโทรศัพท์ ไม่เล่นน้ำนะครับวันนี้
เล่นครับ
ฮะ
เล่นเฉย
เล่นน้ำได้แล้ว มีฝนตกปรอย
ใช่ครับ
ๆอากาศเย็นสบาย
ใช่ครับ
25 องศา ตื่นกี่โมงยายตื่นกี่โมง
ตี 4
ตี 4ไปฉี่เลย
ใช่
เข้าห้องน้ำ
ไป
โอเค ดู ไปเล่นน้ำได้แล้วโก้ ตื่นมาก็เล่นน้ำกันเลยนะ
พอหนูลอยมาฝั่งนี้หนูเห็นเส้นอะไรไม่รู้ที่ใบไม้อ่ะ
อะไร
ตอนหนูมาฝั่งเนี้ยหนูเห็นเส้นอะไรอยู่ที่ใบไม้แต่พอหนูมองฝั่งนี้
ดู หมูจะไปลอยน้ำแล้ว หมูอะไรลอยน้ำได้ ก็คือหมูอัน
แบบยาย หยุดไป
ทำอะไรกัน
เฮ้ยมีควันไหนกัน
ว่าไงมาเล่นอยู่ไหม
เฮ้ยมีควัน
มาเล่นอยู่หรือ
อืม
มีควันด้วย
เปล่า
ควันหายควันหาย
ควันหายอะไรนะ
ไปลงไปได้แล้วเดี๋ยว
เนี่ยเขากำลังจะลงเล่นอีกรอบแล้วนะมาเล่นอีกไหม
ได้กลับแล้วนะเนี่ย จะเล่นอีกเลย
มาเล่นอีกสิ
กลับบ้านแล้วนะคะไปกันเลยค่ะบ๊ายบาย
อะไรแค่เนี้ย <laughs> เล่นจริงไปไป โก เล่นน้ำกันหนักมาก กลับบ้าน สบาย